สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ลงคลิปกันรัวๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีข้อมูลที่น่าสนใจ น่าสนใจยิ่งกว่าผบตรพูดอีกนะคะ นั่นคือนักข่าวพูดค่ะ นักข่าวพูดว่าจะรู้ภายในเดือนไหน แล้วก็ผบตรพูดว่าเดือนไหนแน่ค่ะ แต่ก่อนที่จะมาชมคลิปนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอ เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ แล้วเรามาฟังกันพร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
ที่บอกว่าจะจับคนร้ายได้ไหมเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่เกินเดือนกันยานี้ได้รู้ข่าวดีหรือเปล่าเดี๋ยวสังคมตัดสินค่ะ
ผมเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะก็ขอให้ดูนะครับผมเชื่อว่าไม่ไม่เกินมิถุนายนเนี่ยนะ
Wow.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ตกลงกันยาหรือมิถุนา เราก็มาคอยติดตามชมอย่างใจระทึกกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ